โดดเดี่ยวอยากมีเพื่อน
โอ้ย ทุกทีสินะ ชนมันได้ทุกวันเลย <sighs> เอ้ย อยู่นิ่งๆสิเจ้าแว่นไม่รักดี ชอบเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่เรื่อยเชียว โอ้ย โอ้ย
กล้าดียังไงเนี่ยมาแย่หนวดเสือเฮ้ยหนวดปลาหมึกอยากเจ็บตัวใช่ไหม
โอ้ย เปล่านะจ๊ะ คือฉันน่ะสายตาไม่ค่อยดีอะจ้ะ เห็นไหมฉันใส่แว่นตาหนาเตอะเลย ฉันไม่ตั้งใจแกล้งคุณปลาหมึกเลยนะ
เจ้ากุ้งจอมซ่าน้อยแน่บังอาจมาจิ้มพุงปลาหมึกผู้ยิ่งใหญ่จนเป็นรู
แต่ฉันไม่ตั้งใจจริงๆนะ ฉันขอโทษ
ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับฉันเลย ฉันมันเป็นเจ้าลูกปลาจอมอืด
ไม่มีเพื่อนเหรอจ้าลูกปลาน้อย
เจ้าปลาหมึก
มาเป็นเพื่อนกับพยาธิในท้องของฉันไหมล่ะ <laughs> กำลังหิวอยู่พอดีมาให้กินซะดีๆเจ้าลูกปลาเนื้อหวาน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
เสร็จฉันแน่
ช่วยด้วย
โอ้ย
เอาละเรียบร้อย เจ้าปลาหมึกยักษ์ว่ายน้ำจูดหนีไปแล้ว <laughs> สมน้ำหน้าอยากตะกละดีนัก เฮ้ย ลืมตาได้แล้วเพื่อน ปลอดภัยแล้วลูกปลาน้อย
ขอบใจนะ เธอชื่ออะไรอ่ะ
กุ้งตัวใส แต่ใครๆเขาก็เรียกฉันว่าเจ้ากุ้งแว่นหนา แล้วเธอล่ะ
ฉันชื่อลูกปลาตาปอนจ้า แต่ใครๆอ่ะชอบเรียกฉันว่าเจ้าลูกปลาจอมอืด แล้วคุณกุ้งตัวใสทำไมถึงไม่อยู่ในรูล่ะจ๊ะ
เฮ้ย นั่งก่อนสิ เรื่องมันยาว คืองี้ ฉันน่ะก็อยู่แต่ในรูไม่กล้าออกไปหาอาหารไกลๆจนผอมอย่างเงี้ยแหละ
งั้นเรามาอยู่ด้วยกันสิคุณกุ้ง ไปหาอาหารด้วยกัน สายตาฉันน่ะดีมากเลยนะ ส่วนคุณกุ้งก็ว่ายน้ำเร็วจีถ้าเราไปเจอเจ้าปลาหมึก ฉันก็จะรีบบอก คุณกุ้งก็จะรีบพาฉันว่ายน้ำหนี ดีไหมล่ะ
อืม เยี่ยมไปเลย เป็นความคิดที่วิเศษมากลูกปลาน้อย ตกลงเราจะอยู่ด้วยกันในรูนี้นะ แล้วก็หาอาหารด้วยกัน <laughs> ต่อไปเราก็จะมีอาหารอร่อยอร่อยกินกันทุกวันเลย
ใช่ใช่แล้วก็มีเพื่อนด้วยนะ
<laughs>
เจ็บใจจริงๆ จะได้หม่ำลูกปลาเนื้อขาวๆอวบๆอยู่แล้วเชียวนะ ไม่รู้ใครมาดึงมันหายเข้าไปในรู แถมยังเอาไม้มาจิ้มตาฉันจนเขียวอือไปเลยโอ้ยมันน่าเจ็บใจจริงๆ
ใจเย็นๆเพื่อนรัก ใส่ฟันปลอมก่อนนะ จะได้มีฟันแหลมๆไว้เคี้ยวเคี้ยวจะลูกปลาแสนอร่อยไง อ้อแล้วรูลึกลับนั่นน่ะ ฉันก็รู้นะว่าเป็นรูของใคร
ของใครเหรอ
รูนั่นก็เป็นรูของเจ้ากุ้งตัวใสที่ใส่แว่นตาหนาเตอะไง
หน่อยแน่เจ้ากุ้งแว่นหนา จิ้มพุงฉันจนเป็นรูโบยังไม่พอ ยังขโมยอาหารของฉันอีก แล้วก็เอาไม้มาจิ้มตาฉันอีก อย่างนี้มันต้องสั่งสอน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองเพื่อนรัก รับรองเพื่อนได้แก้แค้นกุ้งตัวใส แล้วก็ได้หม่ำลูกปลาแสนอร่อยด้วย <laughs> ฮ่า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  สวัสดีตอนกลางวันจ้ะลูกปลาตาโปนอุ๊ยตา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 ยแล้วหาวปากกว้างเชียวง่วงนอนทำไมไม่ไปนอนละจ๊ะมาไหว้เกาะปากรูไว้ทำไมเมื่อยเปล่าๆ
ฉันเนี่ยไปนอนไม่ได้หรอกจ้ะคุณปูกล้ามโต เดี๋ยวเกิดเจ้าปลาหมึกยักษ์จอมเกเรบุกมาจะทำยังไงล่ะ ฉันน่ะต้องเฝ้ายามไว้ ถ้าเจ้าปลาหมึกมา ฉันจะได้เอาไม้จิ้ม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 เจ้าปลาหมึกทันยังไงล่ะ อ๋อ
โถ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 น่าสงสารง่วงก็ต้องทนเอ้าแล้วเจ้ากุ้งแว่นหนาที่อยู่กับเธอล่ะเขาไม่ออกมาช่วยเธอเฝ้าที่ปากรูเหรือจ๊ะ
คุณกุ้งเขาหลับอยู่นะจ้า
ตายหลับอยู่แหม เอาเปรียบกันจริงๆเลยเชียวให้ลูกปลาผู้น่าสงสารเฝ้าปากรูแต่ตัวเองเนี่ยกลับนอนกรนครอกวี่ครอกวี่อยู่ในรูแย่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 นิสัยแย่ที่สุดเลย
แม้ก็คุณกุ้งเขาอะสายตาไม่ดีนี่จ๊ะเขาสายตาสั้นมาเฝ้ายามไม่ได้หรอก
โอ้ยอ้างโน่นอ้างนี่มากกว่าละสิอยากจะหลับกลางวันเกาพุงสบายๆนะสิ อย่าหลงกลเจ้ากุ้งใจดำเชียวนะ
หลับสบายจริงๆเลย
ใช่สิเธอหลับสบายแต่ฉันน่ะต้องนั่งเฝ้ายามอยู่ที่ปากรูโน่นเอาเปรียบกันจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันน่ะฮะจู่ๆเธอก็โวยวายเสียงดังเชียวนะลูกปลาน้อยเกิดอะไรขึ้นหรอ
ก็ฉันทนไม่ได้แล้วนะสิที่เธอเอาเปรียบฉันทุกเรื่องตอนกลางวันน่ะเธอก็ได้นอนเกาพุงสบายแต่ฉันน่ะต้องนั่งเฝ้ายามทั้งเมื่อยแล้วก็ทั้งง่วงนอน
อ้าวแต่เราตกลงกันแล้วนี่ว่าเธอทำหน้าที่เฝ้ายามส่วนฉันก็เป็นผู้กล้าหาญต่อสู้เวลาเกิดเรื่องด้วยหัวแหลมๆของฉัน แล้วอย่างนี้จะว่าฉันเอาเปรียบเธอได้ยังไงอ่ะ อ๋อแล้วอย่าลืมสิว่ารูที่เธอใช้หลบเจ้าปลาหมึกยักษ์จอมเกเรอยู่เนี่ย มันเป็นรูของใคร เชื่อเจ้าลูกปลาอกตัญญู
อ๋อ ทวงบุญคุณงั้นเหรอเจ้ากุ้งใจดำอย่าลืมสิว่าใครอะที่ทำให้เธอมีอาหารอร่อยๆกินจนพุงกางเป็นลูกโป่งอย่างเงี้ยไม่ใช่ฉันหรือไงเชอะเจ้ากุ้งใจดำ
ช้า มาหาว่าฉันใจดำใช่ไหมงั้นก็ออกไปจากรูของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าลูกปลาอกตัญญูไป
ใครก็ได้ เชอะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงเจ้าลูกปลาตาโปนี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แย่แล้ว หรือว่าเจ้าลูกปลาจะเอกับเจ้าปลาหมึกยักษ์อุ๊ยไม่ได้แล้วเราต้องเข้าไปช่วย
ช่วยด้วย
ฉันมาช่วยเธอแล้วลูกปลาน้อย
คุณกุ้งตัวใส
ดีมาพร้อมกันทีเดียวสองตัวจะได้จัดการซะทีเดียว เจ้าปูกล้ามโตลุย
นี่นะ นี่นะจับไว้นี่นะ
<laughs> คราวนี้เสร็จฉันละเจ้ากุ้งนักเลง
เร็วรีบหนีกันเถอะ
ถึงแล้วลงรูไปเลยเพื่อน
โอ้ ยหนวดฉันหนวดของฉันโอ้โห
เก่งมากเลยคุณกุ้งตัวใสผู้กล้าหาญคราวเนี้ยเจ้าปลาหมึกอะคงไม่กล้ามาแย้มกับพวกเราแล้ว เย้ชัยโย อุ๊ยคุณกุ้งมีแผลเต็มเลย
นิดหน่อยอะตอนว่ายไปช่วยเธอฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็นก็เลยว่ายไปจ๊ะเอ๋กับก้อนหินเข้าอะ
งั้นฉันจะทำแผลให้นะฉันขอโทษนะที่เคยพูดไม่ดีกับคุณกุ้งอะแล้วต่อไปอะฉันสัญญาว่าจะไม่คิดร้ายกับคุณกุ้งอีกเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ด้วยกันในรูนี้อย่างมีความสุข
ตกลงเลยเพื่อน
เรียนศัพท์อังกฤษจากนิทาน
Eyesight. Eyesight.
สายตา
This shrimp has bad eyesight.
กุ้งตัวนี้มีสายตาที่ไม่ดี
Clumsy. Clumsy.
งุ่มง่าม
He is clumsy.
เขาเป็นคนงุ่มง่าม
Slowly. Slowly.
ช้า
This fish swims slowly.
ปลาตัวนี้ว่ายน้ำได้ช้า
Octopus. Octopus.
ปลาหมึกยักษ์
The octopus is chasing the fish.
ปลาหมึกยักษ์กำลังไล่จับปลา
Save a life. Save a life.
ช่วยชีวิต
The shrimp saves the fish's life.
เจ้ากุ้งช่วยชีวิตปลาไว้
Each other. Each other.
กันและกัน
They help each other.
พวกเขาช่วยเหลือกันและกัน
Crab. Crab.
ปู
The bad crab helps the octopus.
ปูตัวร้ายช่วยเหลือปลาหมึกยักษ์
Selfish. Selfish.
เห็นแก่ตัว
You are selfish.
คุณเห็นแก่ตัว
Trouble. Trouble.
เดือดร้อน
The fish is in trouble.
เจ้าปลากำลังเดือดร้อน
True friend. True friend.
เพื่อนแท้
You are my true friend.
เธอคือเพื่อนแท้ของฉัน